อาจารย์ก็จัดไปแล้วนะครับและเลขธูปที่เป็นพระเอกของงวดที่แล้ว มันก็อยู่ในชุดใบฟ้าเด้อ3ตัวเดี๋ยวจะให้ในห้องก่อนสำหรับเลขธูปแต่ซื้อทุกตัวใน ชุดใบฟ้านั่นนะครับ ก็เป็นชุดเลขธูปด้วยมันชนกับเลขสูตรนะครับงวดที่แล้วได้131นะ1กับ3กับ8เป็นตัวเดียวกันอาจารย์ก็เลยกันไว้เป็น183เนาะงวดที่แล้วพี่น้อง นะ กลับไปเบิ่งเอาเด้อ นะครับงวดที่แล้วนะ งวดนี้ นะ บางคนว่าอ๋อใช้แบบไหนยังไงอาจารย์ ส่งของแล้วเข้าห้องได้ไหมทักไปพี่น้องถ้าไม่ทักไม่บอกแอดมินเขาก็บ่ฮู้ดอกเพราะว่ามันเป็นไลน์บริษัทนะครับนะห้างหุ้นส่วนจำกัด KSS พัด4289ก็บอกว่าแจ้งอาจารย์ขอเข้าห้องแนวทางอาจารย์ด้วยนะคะบอกนะคันบ่บอกกับบ่ฮู้ถ้าบอกปุ๊บเดี๋ยวเขาจะปักลิงก์นะครับ ปักหมุดไว้ เดี๋ยวอาจารย์ไม่เห็นหมุด ก็สิส่งลิงก์ให้เข้าห้องแนวทาง เด้อนะต้องบอกนะครับต้องบอกทุกครั้ง นะครับ ตามนั้นนะครับ ตามนั้นอ่ะใช้แบบไหนใช้ดิบใช้ดีก็มันบ่มีอีหยังซับซ้อนพี่น้องนะใช้แบบนี้แหละนะ ใส่หนาเลยนะครับหยดหยดหยดเนี่ย บ่มีการแพ้นะครับหยดหยดนะลูบลูบไหลๆในใบหน้านี่ก็นี่คือเซรั่ม ให้ผิวเรียบเนียนกระชับนะครับดูให้มีความสดชื่นเอามีออร่าเปล่งปลั่งเนี่ยอาจารย์ใส่ การผู้เฒ่าเด้พี่น้องเนี่ยอายุ57 58แล้วนี่ ถ้าบ่บอกอายุก็บ่ฮู้เด้นะครับเพราะว่า มันกระชากไวอีหลี <laughs> เพราะว่าคำเรียกร้อยไปทางไหนก็มีแต่คนทักคนถามว่าเห็นแก่เห็นเฒ่าไปเฮ็ดอีหยังรุ่นราวคราวเดียวกันเป็นปู่เป็น ยายเขาไปหมดแล้วนะครับอาจารย์ก็ได้บอกว่ามีของดีก็เลยคือบ่เฮ็ด นี่แหละมันเลยเป็นจุดประกายว่า ได้ทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาใน KSS Park บ่หวังผลกำไรหรอกพี่น้องสิเอาไปทำบุญกุศล <laughs> นะครับมีโครงการนะ ทำบุญนะครับเดือนละ9วัดนะแต่อาจารย์ก็ไปจองเสาเอกไว้นะครับ เสาต้นหนึ่งก็50,000 กว่าบาทแล้วก็ส่วนอื่นก็จะไปสมทบเพิ่ม นะซื้อของกับอาจารย์ในทำบุญน้ำเด้พี่น้อง มีกีทาเซรั่มไปแล้วนะครับครีมกันแดดเนี่ย มันมีสารสกัดอยู่9ชนิดบ่อธิบายบ่เหมือนดอกมันหลายนะที่สำคัญผสมรองพื้นนะครับ ผสมรองพื้นอ่ะอันนี้ ทาไปแล้วเดี๋ยวสิลูบอันนี้คือเกลี่ยเกลี่ยซื่อๆเนี่ยเห็นบ่ หน้าเนียนใสมีออร่านะ นี่ให้เปรียบเทียบระหว่างหน้ายังไม่ข้างนี้กับข้างนี้ ยังบ่ใส่เห็นว่าข้างนี้แม่สินวลเลยมันผสมร่องพื้นเนี่ยพี่น้องบ่ต้องไปใส่เครื่องสำอางอย่างอื่นเด้อบ่ต้องไปร่องพื้นบ่ต้องไปอีหยังนะ เห็นบ่ นะก็ใส่ทั้งสองรูปไปทั่วหน้าเจ้าออกงานได้เลยนะครับ โดนแดดบ่ได้กินนะไม่ได้กินแน่นอนนะครับไม่ได้กินแน่นอนเห็นบ่ งาม เบิ่งไปแล้วงามนะครับ ชายรักชายหลงหญิงรักหญิงหลงก็เพราะนี่แหละนะครับใส่ใช้แล้วคนผู้ให้ใส่แล้วก็สวยก็งาม <laughs> นะคราวที่แล้วนะเน้นการรูดเห็นไหมรูดครั้งที่แล้ว5มันก็จะมา5บน5ล่าง5 9และก็5 4นะครับ งวดนี้ สิกลับบลาพี่น้อง วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ เป็นตัวนี้เด้อพี่น้อง ก็สิบกลับหัว เพราะเรียงไปหมดทุกตัวนะครับวิ่งรูด9เน้น90และ93นะครับ93 39 90 09 3ตัวหางเดียว390นะครับเลขชุด4ตัว9390นะวิ่งรูด9นะชัดเจน ตามนี้ นะครับประจำวันศุกร์นะพี่น้อง ทางฝั่งโขงนะครับ ตำนัวๆแซ่บๆเงาๆนะเห็นแล้วเฝ้าไป นะช่วงนี้ไม่แรงย่ำอาจสิมีอันคือกันนี้กันว่าเล่าของอาจารย์ ก่อนปล่อยแล้วนี่ ก็ต้องห่วงเด้อ อาจจะไม่รับก็ได้นะครับนะเพราะเข้าดีเหลือหลาย <laughs> พักนี้นะ เห็นไหมนะประมาณนี้นะครับ อ้าวนะครับติดงานศพเพิ่นจักหน่อยเสียนสัญญาณ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเห็นกันหมดแล้วนะ ส่วนรัฐบาลนะใครจะเอาตัวเด่นนะส่วนชุดเต็มใบฟ้าลงให้แล้วนะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นะครับแจ้งแอดมินบอกว่า ขอเข้าห้องแนวทางของอาจารย์นะครับนะ เซรั่มนะครีมกันแดดนะครับ2อย่างในราคา359 บาทจัดส่งฟรีซื้อ3เซตแถมเสื้อฟรี1ตัวนะครับเสื้อมูลค่ากับ400 บาท นะครับทักไปในไลน์แอดนี้นะครับแอดนำหน้า KSS ขีดกลางพลัด นี่เห็นก้อนมูนะครับ นะครับอ่ะ ประมาณนี้เอาใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะตัวเด่นรัฐบาล เอาตัวเด่นนะ ประจำวันที่1นะครับประจำวันที่1กรกฎาคมออกวันจันทร์นะครับแรม10ค่ำเดือน7นะประมาณนี้ แต่ชุดเต็มลงให้สำหรับห้องที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากอาจารย์เด้อ มีอยู่2ห้อง นะได้เห็นก่อนเพื่อน นะเลขธูปวันนี้เป็นวันพระนะครับวันพระใหญ่ อาจารย์ก็ได้ทำการแก้บนแล้วก็ขอต่อมาเต็มๆคือกันมันก็อยู่ในชุดใบฟ้าที่อาจารย์ให้เด้อซื้อไปทุกตัวในชุด3ตัวนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นชุดเต็ม ค่อยดูในวันจันทร์เด้อให้พี่น้อง ในห้อง จัดก่อน <laughs> หลังจากคราวที่แล้วได้31เต็มๆอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันในวัน จันทร์เด้อนะครับเดี๋ยวจะให้ ในส่วนของชุด เต็มนะรัฐบาลนะครับ ประมาณนี้นะครับน้อยลาวนะครับนะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ